วันนี้เราจะมาคุยกับคุณธนพลดอกแก้วนะครับนายกสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
ภัยเงียบโซเดียมแฝงนะฮะแนะอ่านฉลากก่อนบริโภคนะครับสวัสดีครับคุณธนพลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธนพลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณธนพลครับสอบถามนิดนึงนะครับเอาปูพื้นฐานก่อนเลยเรื่องโซเดียม
ครับ
คืออะไรแล้วเจอได้ที่ไหนบ้าง
คือจริงๆแล้ว โซเดียมก็เป็นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยครับโซเดียมก็คือเกลือแร่ ที่เป็นสารอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่
ครับ
มันมีความจำเป็นต่อร่างกายเรานะครับ คือจริงๆแล้วตัวโซเดียมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็
ครับ
มีตัวโซเดียมเนี่ยตัวโซเดียมคลอไรด์เนี่ยอาจจะมีตัวเดียวเนาะแต่ทีนี้ตัวโซเดียมเนี่ยมันอาจจะแตกไปอีกหลายๆตัวอย่างเช่นเป็นโซเดียมโมโนกลูตาเมตก็คือไอโซเดียม
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในรูปลักษณ์ของผงชูรสเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีโซเดียมไบคาร์บอเนตอันนี้ก็คือจะเป็นโซเดียมที่อยู่ในชุดไอ้พวก
ครับ
เขาเรียกอะไรนะผงฟูอะครับไอ้พวกเบกกิ้งพาวเวอร์พวกนี้ครับ
อืมครับ
อันเนี้ยอีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมี
อืมครับ
เป็น อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นเรื่องยาลดกรดอะไรเป็นยาปรับความเป็นกรดเป็นด่างของเลือดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็มีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยตัวโซเดียมเนี่ยมันแตกเป็นหลายอย่างครับ อันนี้ครับ
อืม
ครับ ในสิ่งที่เราใน วัตถุที่เรากินเนี่ยในอาหารเนี่ยโซเดียมที่ไหนมีเยอะสุดครับ
คือในอาหารทุกชนิด ส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นขนมหวานหรือว่าอาหารหมักดองหรือว่าอาหารที่แปรรูปต่างๆหรือว่าอาหารที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดหรือว่าในร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่ในตัวของผลิตภัณฑ์พวกนี้จะประกอบไปด้วยโซเดียมทั้งหมดแต่ถามว่าสิ่งที่สมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยสำรวจ
ครับ ครับ
โซเดียมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ยตัวที่โซเดียมเยอะที่สุดเนี่ยครับจะเป็นพวก อาหารกึ่งสำเร็จรูปครับอย่างเช่นจะอยู่อาหารกึ่งสำเร็จรูปก็คือจะเป็นช่วงพวกกลุ่มบะหมี่ครับ
ครับ
จะมีอยู่เยอะพวกบะหมี่หรือว่าเส้นพวกอะไรนะอูด้งพวกอะไรเงี้ยครับเป็นบะหมี่
ครับ อืม
จากต่างประเทศอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะมีตัวโซเดียมจริงๆตั้งแต่200กว่าจนถึง
อืม
7,200 นะที่เราสำรวจนะครับต่อหนึ่งหน่วยบริโภคครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วในฉลากผลิตภัณฑ์ก็คือเขาได้ระบุไหมฮะว่าคือในผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีโซเดียมมากน้อยแค่ไหน
คือในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยครับเขาจะมี ฉลากบอกอยู่แล้วครับ ในตัวฉลากเนี่ยก็จะมีอยู่สองด้านนะครับก็คือในด้านหน้าเนี่ยก็คือจะบอกรูปลักษณ์อาหารก็คือ
ครับ
แสดงตัวบรรจุภัณฑ์ไว้ก็คือเป็นข้อมูลทางโภชนาการนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นแบบของ
ครับ
TDA ในตัว
อืม
รูปลักษณ์โภชนาการเนี่ยก็คือว่าเขาจะบอกแค่หนึ่งหน่วยบริโภคก็คือเหมือนกับบอกเราไว้ครึ่งเดียวนะครับแต่ตัวที่จะบอก
อืม
อืม
เราว่ามีปริมาณโซเดียมเต็มเนี่ยคือจะบอกในตัวของ TDA ในตัวฉลาก TDA เนี่ยคือจะบอกคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยครับ ที่เราควรจะบริโภคเนี่ยคือแบบเต็มเลยคือบอกว่าจะมีพลังงานเท่าไหร่มีน้ำตาลเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่แบบนี้เลยครับ
ครับ
อันนี้จะบอกไว้ชัดเจนแต่เพียงแต่ว่า ในตัวฉลาก ที่ติดไว้ตามซองโภชนาการเนี่ยคือเราต้องบอกว่าคือ ผู้บริโภคเนี่ยไม่ค่อยสนใจในการอ่านฉลากพวกนี้หรอก ผู้บริโภคจะสนใจว่ารูปลักษณ์เป็นยังไงซองใหญ่ไหม
อืม ครับ
มีของแถมไหมจะเป็นแบบนี้
อืม
อืม
มากกว่า ก็จะไม่ค่อยใส่ใจคือสมาคมเพื่อนโรคไตนะครับออกมาสอนให้คนที่ อยากจะเตือนนะครับอยากจะเตือนผู้บริโภคว่าให้อ่านฉลากก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เพราะว่าโซเดียมเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าในตัวโซเดียมจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
ครับ
เราต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราบริโภคเกินเนี่ย มันก็เกิดข้อเสียเนาะ
อืม
ข้อเสียของมันก็คือว่าหนึ่งจะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็เกิด
ครับ
ครับ
พวกโรคหลอดเลือดอันที่สามก็คือเกิดจาก โรคหัวใจแบบนี้ครับอันที่สี่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดบริโภคไปนานๆสิ่งที่ตามมาคือว่าจะทำให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายอันนี้
อืม
อืม
ครับ
อืม
มันจะผลกระทบจากการบริโภค โซเดียมเกิน ที่ร่างกายต้องการร่างกายคนเราเนี่ยครับ
ครับ
ต้องการปริมาณโซเดียมนะครับหนึ่งมื้ออาหารนะครับหนึ่งมื้อเช้านะครับเราต้องบริโภคโซเดียมเนี่ยไม่เกิน600มิลลิกรัม มื้อเที่ยงก็ไม่เกิน600หรือว่ามื้อเย็นก็ไม่เกิน600ก็คือโดย
อืม
ครับ
รวมภาพรวมๆเนี่ยครับตามที่ WHO เขาบอกว่า ประชากรทั่วโลกต้องบริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ
อืม
คนไทยเราพูดถึงคนไทยเลยคนไทยเนี่ยบริโภคโซเดียมเนี่ยวันหนึ่งครับเกือบ2เท่าเลยนะ
อืม
เกิน 2,000 นะครับคนไทยเนี่ยบริโภคโซเดียมเนี่ยประมาณวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า
4,000 มิลลิกรัมนะฮะ
3,600 มิลลิกรัมนะด้วยปัจจุบันนี้ครับ
โอ้โหครับ
อืม
การที่บริโภคโซเดียมมากๆไปมีผลเสียนอกเหนือจากโรคไตแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นอีกไหมฮะ
ก็โรคความดันโลหิตสูงไงครับโรคหลอดเลือดหัวใจไงครับ
ครับ
และ
ครับ
อืม
โรคหลอดเลือดต่างๆแล้วก็โรคหัวใจครับสิ่งที่ตามมา
อืม
แล้วก็สิ่งที่เลวร้ายที่สุดอะคือมันจะทำให้เกิดโรค NTD อะครับคือโรคไม่ติดต่อเขาเรียกอะไรนะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอะครับ
ครับ
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้น
อืมครับ
อันนี้ในข้อเสียของโซเดียมแต่ในตัวโซเดียมก็ยังมีข้อดีนะครับข้อดีของโซเดียมก็คือหนึ่งช่วยให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติอันที่หนึ่งอันนี้ข้อดีของโซเดียมเนาะ
ครับ
ข้อที่สองคือช่วยป้องกันการอ่อนเพลียจากความร้อนหรือลมแดดต่างๆเห็นไหมครับแล้วก็ข้อสามโซเดียมจะช่วยให้แคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆเนี่ยสามารถละลายในเลือดได้ดี
ครับ
เนี่ยครับมันก็มีข้อดีนะข้อดีกับข้อเสียเนี่ย ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่เราจะบริโภคยังไงเนี่ยให้ทุกอย่างมัน balance แค่นั้นเองครับ
ครับผม
อืม ครับ
คุณธนพลครับในภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องการให้อ่านฉลากเนี่ยคือทางสมาคมแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โอ้
หรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีเครื่องมือไหมฮะที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปอ่านฉลากมากขึ้นเวลาจะซื้อของแล้วดูโซเดียมปริมาณมันเท่าไหร่อย่างเงี้ย
คือตอนนี้ครับเราก็พยายาม จะผลักดัน ให้ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยครับ เขาเรียกอะไรนะมีความจริงจังกับเรื่อง ฉลาก ให้แบบให้เต็มรูปแบบ
ครับ
สักทีหนึ่งในกับผลิตภัณฑ์อาหารเนาะให้เห็นได้ชัดเจนหนึ่งเนี่ยคือไม่ใช่ว่าในรูปแบบฉลากอาหารเนี่ยหรือว่าแบบฉลาก TDA เนี่ยมันเป็นคือเดิมเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆมากเลยอะครับ
อืม
คือผมบอกได้เลยบางทีเนี่ยเรามองขนาดเราเองยังแทบจะแบบ
ครับ
มองแทบไม่เห็นเลยอะทำยังไงก็ได้ ให้เป็นสัญลักษณ์ที่มันชัดเจนมันอันนี้นะอันนี้คือ สัญลักษณ์ทางโภชนาการเนี่ยอันนี้เป็นแบบยาเป็นแบบให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้เราพยายามจะผลักดันให้มันเกิดแบบชัดเจนเลยครับ
อื
เป็นเครื่องหมายที่ตีตรากับอยู่บนฉลากนี้ใช่ไหมครับคุณธนพล
ม
ใช่ครับเราพยายามจะไม่ใช่อยู่บนซองเลยครับซองผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยครับ
อืมอืมครับ
ให้เห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้ด้านหน้าซองนะเป็นฉลาก TDA ให้เห็นตัวใหญ่ๆเลยว่า จะได้บอกว่าค่าพลังงานและค่าสารอาหารต่อห่อเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นมีพลังงานเท่าไหร่มีน้ำตาลเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่พอเราเห็นโซเดียมชัดเจนเนี่ยครับผู้บริโภคเนี่ยเวลาจะเลือกซื้อเนี่ยสมมุติว่าในซองนึงเนี่ย
ครับ อืมครับ
มี 950 มิลลิกรัม แสดงว่า 1หน่วยบริโภคเนี่ย
ครับ
ถ้าเขากินเนี่ยเขาจะต้องแบ่งรับประทานเป็น2ครั้งถูกไหมครับเพราะถ้าครั้งหนึ่งไม่เกิน600เนี่ย
ครับ อืม
คือเขาต้องแบ่งทานไง มัน
อืม
จะได้รู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราทาน1ซองแล้วเนี่ยมันเกิน
อืม
ครับ
แบบนี้เขาจะต้องรู้ว่าเขาจะต้องจัดบริหารในการบริโภค แบบไหนยังไงเขาถึงจะปลอดภัยอะครับ
อ
อืมื
มครับคือมันเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยควรจะบริโภคขนาดไหนบริโภคมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะคือในภาพรวมคุณธนพลบอกว่า
ใช่ครับ
คือคนไทยบริโภคโซเดียม มากกว่า3,000 มิลลิกรัม ต่อวัน ผมสงสัยว่าในต่างประเทศเนี่ยมีเขากินไหมฮะเขากินไอ้ลักษณะอย่างนี้ไหมฮะ
คือในต่างประเทศก็ทำเหมือนเราครับเพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูลการสำรวจเนี่ยครับคือเนื่องจากว่าสิ่งที่ผมลงมาเล่นเรื่องนี้เนื่องจากว่า
อืม
ประชาชนคนไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้ครับเขาเริ่มเจ็บป่วยตั้งแต่วัยเด็กและเริ่มมีอาการภาวะความดันโลหิตสูง
ครับ
หรือว่าเกิดภาวะไตวายเนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อย แล้ว
อืม
ครับ
เราก็เลยเก็บข้อมูลเรื่องพวกนี้ว่าคือปัจจัยหลักๆเนี่ย สาเหตุที่มันเกิดเนี่ยคือเด็กเนี่ย ทำไมเขาบริโภคอาหารพวกนี้ ที่ปริมาณโซเดียมสูงๆเนี่ยมากเกินไปไหมถึงทำให้เขาเจ็บป่วยเร็วขึ้น
อืม
แล้วพอเราสำรวจจริงๆเนี่ยครับในอาหารทุกชนิดเนี่ย ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยโซเดียมหลักๆเลยที่เราเจอครับ
ครับ
ครับ
อืม
เราเลยต้องลงมา ออกแรงกระตุ้นกันนิดนึงว่าพอเราสำรวจเจอแล้วเนี่ยครับเราก็เลยออกมามีการแถลงข่าว เตือนผู้บริโภคให้อ่านฉลากก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ
อืม
ในผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ยเราก็เลย แบ่งอาหารอยู่เป็นประมาณนัก 4-5 ส่วนนะครับถามว่าทำไมเราต้องแบ่งแบบนี้เรายกตัวอย่างเช่นภาวะโควิดระบาดเนี่ย
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยในระยะเวลาเกือบ2 ปีเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดว่าประชาชนเนี่ยจะไม่เดินออกไป ซื้ออาหารในตลาดสดมาทำกินเองเลยอันนี้ส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
เราก็เลยสังเกตได้ว่าร้านอาหาร อาหารที่ ปรุงอุ่นร้อนที่ปรุงเสร็จเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในร้านสะดวกซื้อถูกไหมครับ
ครับ
พออยู่ใน
อืม
ใช่ครับ
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ อย่างเช่นอาหารแช่เย็นแช่แข็งเนี่ยครับที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคือหิวเมื่อไหร่ก็เดินเข้ามาได้เลยในร้านสะดวกซื้อ
อ่าครับ
อันนี้จะมีปริมาณโซเดียมตั้งแต่200กว่า
ครับ
อืม
จนถึง 1,390 เลยเราจะเห็นเลยอย่างเช่นข้าวผัดกะเพราข้าวคลุกกะปิเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวกุ้งโจ๊กพวกนี้ครับเราจะเห็นได้ชัดเจนอันนี้ส่วนหนึ่งที่เราสำรวจและเราเจอปริมาณโซเดียมสูงอันที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ อืม ครับ
อันที่สอง สิ่งที่เรา สำรวจอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเราคิดว่ามีความสำคัญมากทำไมเด็ก วัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นหรือว่าวัยรุ่นเลยเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็เริ่ม
ครับ
เข้าสู่ภาวะไตวายเริ่มมีจำนวนขยับมากขึ้น
ครับ
เราก็เลยสำรวจอาหารไปเช่นขนมขบเคี้ยวเราจะได้เห็นว่าตัวขนมขบเคี้ยวเนี่ย มีตั้งแต่ ซองเล็กไปถึงซองขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีปริมาณโซเดียมตั้งแต่ หลักสิบจนถึง810มิลลิกรัมต่อซองต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเราบอกได้เลยว่าปริมาณโซเดียมสูงมากแล้วเด็กเนี่ยครับ เวลาเขาเลือกซื้อเนี่ยหนึ่งเนี่ย คนที่พาไปเนี่ยคือผู้ปกครองเนี่ยไม่เคยสอนให้ลูกอ่านฉลาก
อืม
คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือว่า
อืม
รูปลักษณ์โฆษณารูปลักษณ์จากซองใหญ่อันที่หนึ่ง อันที่สอง เนื่องจากสื่อโฆษณาผ่านโซเชียลอย่างเช่น
ครับ
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือผ่านทางช่องทีวีหรือโฆษณาทางช่องทางต่างๆนะครับเห็น
ครับ
เด็กมีการเห็นกันเลยไปเลือกซื้อตามทางโฆษณาอันที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดก็คือมีของเล่นแถมไหม อันนี้
อ่า
อืม
อีกส่วนหนึ่ง เนี่ยครับเด็กก็จะ ซื้อของพวกนี้มาบริโภคแล้วการบริโภคเนี่ย เวลาทานเข้าไปเนี่ยเด็กไม่ได้แบ่งทานนะครับเด็กก็จะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายหมด
ครับ อืม
อันนี้ส่วนหนึ่งนะแล้วจากหลังจากนั้นเราก็มาเก็บข้อมูลเนี่ยเราคิดว่า อันนี้หลายคนคิดว่า เป็นอาหารคนจน
อืม
เช่นอาหารกึ่งสำเร็จรูปในอาหารกึ่งสำเร็จรูปก็จะเป็นบะหมี่ต่างๆ
ครับ
เห็นไหมครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆเขาบอกว่าเป็นอาหารคนจนแต่ผมบอกเลยว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่อาหารคนจนนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมีตั้งแต่ราคา5 บาท6 บาทจนถึงราคาเกือบ100นะครับ
อืม
อาใช่ครับ
อ่า
แสดงว่า
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่
บะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยไม่ใช่อาหารคนจนบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยครับจะเจอปริมาณโซเดียมตั้งแต่200กว่าจนถึง
อืม
7,200 มิลลิกรัม อันนี้จะสูงมากสูงแบบมหาศาลมากเลยครับ
อืม ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเช่น พวกประเภทโจ๊กต่างๆอันนี้ก็มีปริมาณโซเดียมสูงจะมีตั้งแต่0ถึง 1,400 กว่ามิลลิกรัม
อืม
ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเภทที่3ก็คือประเภทซุป อันนี้ครับประเภทพวกซุปต่างๆเนี่ยพวกซุปสาหร่ายหรือซุปอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะเจอใน อาหารที่เป็นซองๆมาจากต่างประเทศนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งที่เราต้องเจอเนาะ
อืม
และอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่ากลัวที่สุดแล้วก็เป็นปัญหามากที่สุดก็คือเครื่องปรุงรส
อ๋อครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเครื่องปรุงรสนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดแม้แต่คนในครอบครัวเราอย่างเช่นแม่เราเนี่ยจะทำอาหารให้เราแต่ละมื้อเนี่ยก็คือแม่เราก็ไม่รู้หรอกว่าในตัวหนึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะที่ใส่ไปอ่ะจะมีปริมาณโซเดียมเท่าไหร่แล้วก็แม่เราก็ปรุงอาหารมานานๆเนี่ยเนื่องจากว่า
อืม
ลิ้นเราเนี่ยครับก็จะรับรสชาติเดิมๆมันก็จะเค็มอยู่มันเดิมๆความเค็มจะไม่ลดลงนะครับความเค็มที่
อืม
ครับ
ลิ้นรับรสเนี่ยมันก็จะเค็มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ในปริมาณโซเดียมเนี่ยครับที่อยู่ ในเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยก็จะมีเราจะแบ่งเป็น4กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเช่นประเภทซอสซีอิ๊วน้ำปลาอันนี้ครับก็จะ
อืม
ครับ
ปริมาณโซเดียมอยู่อย่างน้อยเนี่ย 1,300 มิลลิกรัมขึ้นไปอันนี้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
และก็อีกส่วนหนึ่งก็ประเภทผงปรุงรส แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ประเภทพริกแกงพวก อะไรนะน้ำปรุงรสต่างๆแล้วสุดท้ายก็คือพวกเนยชีสเนี่ยครับอาหารพวกนี้จะประกอบไปด้วยโซเดียมทั้งหมด
อืม
แต่ถามว่า
อืม
ผู้บริโภคเนี่ยไม่เคยใส่ใจในเรื่องการอ่านฉลาก
อืม
ที่จะดูปริมาณโซเดียมเลย
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าในตัวฉลากเนี่ยส่วนใหญ่ เดี๋ยว ในตัวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ครับเขาจะพยายาม ติดฉลากอย่างเช่นฉลากโภชนาการอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองเนี่ยอาจจะมีฉลาก
ครับ
GDA บ้างไม่มี GDA บ้าง ไอตัวที่ไม่มีฉลาก GDA เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มเครื่องปรุงรสเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีฉลาก GDA
อืม
แล้วก็อันเนี้ยแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าปริมาณโซเดียมเนี่ยมันมีเท่าไหร่อันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว
อืม
ครับ
มันจะน่ากลัวก็คือน่ากลัวตรงไหนเช่นร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวแกง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ในครัวเรือนเราแล้วก็ในโรงเรียนที่ลูกเราไปเรียนนะครับอันเนี้ยจะถูกปรุง อาหารที่ให้ครอบครัวเราหรือลูกเราเนี่ยทานทุกวันถ้าเกิดเราซื้อจากร้านต่างๆเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับอ่ะโหวันนี้ต้องบอกว่า ถ้าจะสรุปสั้นๆเลย keyword ที่สำคัญเลยก็คือเวลาเราทานอะไรเนี่ยเราต้องดูฉลากนะครับดูเรื่องของโซเดียม ว่าอย่าให้มันเกินในแต่ละวันนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่ธนพลมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าอยากได้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเข้าไปที่ เพจ Facebook สมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับเราจะมีลง
ครับ
ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไว้ทุกวันว่ามีปริมาณโซเดียมเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็คนเรา ผู้บริโภคจะต้อง บริโภคโซเดียมได้วันหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่อันนี้ครับเราจะลงข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดครับ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ธนพลครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า คุณ